เมื่อเช้า
ข้อย ข้อยเกือบเป็นลมเมื่อคืนนี่เพลงยังมาคุมเชิงเอ้ย
คือเห็นเต้นคักแท้
เต้นแต่ละ พาวเลย
บ่เกินหางานได้นี่
โอ้ยบอไปเรื่อย
มีข่าวดี ก็เยอะอยู่
ๆอืม
แต่ติดงานละ
แม่ เดี๋ยวก็มาอีกเรื่อยๆเขาเห็นผลงานเราแล้ว
แม่นค่ะ ชอบ นี่ล่ะ
เวทีเครื่อง
แม่น
แสงสีเสียงนี่คือตัดออกเลยเด้
เขาชอบเขาทม
สวยงามมาก
เนี่ยว่าแล้วขนลุกบ้าง เขาชอบเขาเห็นผลงานเมื่อคืนเลย
อ่า
โทร
สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่บัวชัยเดอะบัว JO2 Official ค่ะ มาพบมาพ้อกันเมื่อนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะ ของใครหลายๆคน แล้วก็เป็นวันหยุดของอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮานำเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ นางเข้าซ้อมที่โดม ตั้งแต่เมื่อวานเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ซ้อมอีกเนาะค่ะ เป็นการซ้อมสำหรับเปิดวงรอบสองของสาวน้อยลำเอ้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงเห็นบ่พี่น้องคะแม่บัวจำหน้าลงหน้าลงหลังจับหน้าใส่หลังจับหลังใส่หน้าล่ะเด้ค่ะ อันห้างเทียกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ห้างเทียกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับ หูกันเนาะค่ะเนาะติดหัวใจเดียวกันสาวน้อยเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องคะเป็นจังไดค่ะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ถูกอกถูกใจพ่อพ่อแม่แม่เจ้าภาพเจโนดว่า ดีใจค่ะ7-8สายเมื่อวานนี่รับสายแค่เจ้าภาพ แล้วก็มีการรับจ้างงานด้วยนะคะ แต่ว่าบางงานกับบ่ได้เพิ่ม เวลาบ่ตรงกันด้วยวันและเวลาด้วยงานที่มีอยู่แล้วนะคะ พี่น้องคะ ก็ขอให้ปังปังดังดังเฮงเฮงขึ้นไปนะคะซ้อนุชบอกว่าเห็นในวันเปิดวง ได้เจ้าภาพเข้ามาเพิ่ม2งาน แต่ว่าโทรเข้ามา7-8สายนี่คือ ไม่ตรงกันนะคะ ก็ขอให้เป็นนิมิตหมายที่ดี เป็นเรื่องที่ดี เป็นขอให้มีงานมีการขึ้นหลายๆพี่น้องคะ แม่บัวแห่งไปเห็นพี่วัดโพสต์ เห็นพี่วัดศิวดลโพสต์แล้วก็ เอ็นดูพี่น้องคะเราใส่คำว่าเอ็นดูแล้วก็ให้กำลังใจเนาะสำหรับที่พี่วัดพูดว่า มีแดนเซอร์เต้นเป็นอยู่ 3-4 คนนะคะ นอกนั้นก็คือ เอามาหัดไม่มด แล้วก็ตื่นขึ้นมาพี่วัดก็บอกว่า ดีใจ มีกำลังใจแล้วก็ ดีใจมีกำลังใจแล้วก็หายเหนื่อย ถ้าทุกคนดูไลฟ์สด หรือว่าทุกคนดูบรรยากาศการซ้อมต่างๆ ที่ก่อนหน้าสิเปิดวงนะพี่น้องคะติดตามเรื่องราวต่างๆ ก็จะเข้าใจว่าทำไมพี่วัดต้องน้ำตาซึมต้องมีน้ำตาเวลาจะพูดหรือเวลา พูดเรื่องวงสองหรือเวลาพูดเรื่องที่แม้กระทั่งตอน เมื่อเตยล้านะคะเนาะพี่วัดก็ไม่สามารถที่จะคุยต่อยาวๆได้เหมือนทุกครั้งนะคะ ก็มีพี่กดมาช่วยนะคะจังไรกะ เป็นที่เข้าใจกันก็กำลังใจสู้ๆแล้วขอให้สาวน้อยลำเพลินโชว์ดังๆ ปังๆหน่อยนักหน่อยนะได้พี่น้องคะหมอลำวงหนึ่งใส่ทุนบ่แม่นหน่อยเอาคิดเบิง ทั้งต้องแรงกายแรงใจเนาะแต่สำหรับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ แค่ว่านิดนึงตรงที่ บุคลากรมันขาดแคลนเนาะพี่น้องคะเพราะว่าเปิดวงที่หลังด้วยแล้วก็ ยังความพร้อมยังมีเรื่องแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ เดี๋ยวก็มีหลาย เดี๋ยวก็อัญญะพี่น้องคะ เดี๋ยวก็อัญญะเนาะเป็นกำลังใจให้สำหรับเวทีก็สวยเลิศมากค่ะ ก็ขอให้งานเข้าปังๆดัง ๆ แล้วก็ สำหรับวันที่ 21 นี้อีลากสิขึ้นไปรับเชิญ กับพ่อโจเนาะสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็จะมีน้องอุ๋งอิ๋งไปด้วย น่าจะเป็นเจ้าภาพระบุมาเนาะเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเพิ่นสำหรับเวลาที่ไม่อยู่ห่างกันเนาะแต่ว่าวันที่ 17 นี้ก็อย่าลืมนะคะ ออกมาแล้วนะคะ 139 บาท เป็นค่าตั๋วออนไลน์นะคะ พี่น้องคะค่าตั๋วออนไลน์เอียงตี เปิดวงใหม่ค่ะ เปิดวงใหม่นี้ ได้ยินแม่นุช ได้ยินพ่อโจโพสต์เนาะ ว่ามีเสียง อันนี้ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักเนาะเป็นมีเสียง คอลเซ็นเตอร์เขามาหาว่าสั่น แม่นุชก็บอกว่ามันจะ2 ล้านละเด้ มันบ่แม่นเอ้ยมันจะ3 ล้านละเด้คือน่าจะ พูดกันเรื่องค่าใช้จ่ายในการเปิดวงเนี่ยแหละค่ะพี่น้องคะในการเปิดวงรอบสองของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเพราะว่าบ่ยอมได้ค่ะพี่น้องคะพ่อโจไม่ยอม พ่อโจไม่ยอมอะไร เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์สวยมาก ไฟสวยมาก มีแต่ผู้หย่องผู้ชมพี่น้องคะเครื่องเสียงระบบไฟระบบเวทีสวยเลิศ10 เต็ม 100 10 เต็ม 10นะคะ พี่น้องคะแล้วก็พ่อโจก็ไม่น้อยหน้าค่ะ สั่งเปิดวงใหม่เลยค่ะ วันที่ 17 นี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ผู้ใดอยู่ไกลก็ไปชมบรรยากาศเปิดวงรอบสองในแต่ว่าถ้าผู้ใดบ่ได้อยู่ไกลก็คือแม่บัวนี่ก็เข้าออนไลน์กลุ่มปิดนะคะ 139 บาทนะคะ ไปเบิงละกะ ไปปูสาดล้อหนาหานน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องคะเพราะว่า น้องอุ๋งอิ๋งก็จะมีโชว์ใหม่ แม่บัวคิดว่าพี่ออฟก็ต้องมีโชว์ใหม่ เพราะว่าวันที่ไปบวงสรวงหลวงพ่อพระไสยเนี่ย มีพี่ออฟกับพ่อโจไปบวงสรวงนะคะ พ่อโจได้พูดอยู่เกินๆว่าจะเป็นโชว์ใหม่นะคะ แต่ว่าแม่บัวคิดว่าต้องเป็นโชว์ใหม่ของพี่ออฟนี่แหละค่ะ เราก็มาดูมารอมาชมเนาะเพราะว่า ขนาดลำเพลินนี่ก็มีแต่คนมักคนฮักแหละพี่น้องคะว่าแต่พี่ออฟมา เงินเต็มมือพี่น้อง เงินเต็มมือนะคะ จะรับติปรับอย่างจนพี่ออฟต้อง ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กว่า ขออภัยพ่อพ่อแม่แม่ช่วงที่บ่ได้รับติปเห็นใบแดงๆเต็มหน้าเวทีพี่อ๊อฟน่าเอ็นดูมากเลยค่ะคำบอกคำจาน่าเอ็นดูมากว่า เพิ่นบอกว่าเห็นใบแดงๆเห็นพ่อพ่อแม่แม่ยื่นเงินมาแต่ว่า มันยังบ่ทันได้สามารถลงไปรับได้เพราะว่ากำลังฟ้อนลำเพลินโบราณอยู่นะคะ พี่น้องคะเพิ่นกำลังโชว์ลำเพลินอยู่นะคะ กะพ่อพ่อแม่แม่ก็อย่างอนลูกเด้อค่ะ เด้ออย่างอนลูกนะคะ เพราะว่า ให้น้องโชว์ให้จบโชว์ก่อนแล้วน้องก็มานั่งรับทิปได้ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้ให้นะคะ พี่น้องคะให้ น้องยินดีรับทิปยินดีเดินไปรับทุกคนนะคะ เห็นใจนักร้องเห็นใจนักแสดงศิลปิน เพราะว่า ทุกคนกำลังแสดงอยู่ก็ไม่อยากให้ขาดตอนนะคะอย่างใดเฮากะล้อเบิงล้อชมกันว่าโชว์ใหม่นี้จะเป็นยังไง แต่สำหรับเย็นนี้นะคะ พี่น้องคะอย่าพลาดเด้ออีหลา อีหลาถึงวิวพี่บิวจิตรังแกมาเนี่ย2-3 วันมานี้นี่ ยังเมื่อแรงนี่สิได้เบิงกันเนี่ย น้องอุ๋งอิงถึงกับออกมาโพสต์ว่า พี่บิวจิตคือทำลายหลาคักแท้ว่าสั่น แม่บัวเบิ้งกับน้ำตาซึมได้พี่น้องขาฉากนะ แล้วเย็นนี้เราก็มาดูกันอีกที มาต่อกันอีกทีว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ แม่บัวไม่สปอยนะคะ เขาไปเบิงได้เนาะ ตาม ที่เพิ่นบอกมานะคะ ไปดูตามช่องทางออนไลน์ก็ได้ดูทีวีก็ได้นะคะเมื่อแรงนี้ สงครามลำเพลินนะคะ พี่น้องคะแม่บัวก็เปิดโทรศัพท์ออนไลน์ไว้เรียบร้อยค่ะไลฟ์สดไว้เลยนะคะ ดูวันนี้ สงครามลำเพลินว่าน้องอุ๋งอิงจะเป็นยังไงไปยังไงมายังไงนะคะ มีแต่มวลมวลมีแต่ผู้มีฝีมือค่ะ พี่น้องคะ ลูกสาวเฮาก็เว้าเก่งแสดงเก่งคัก คือทุกคนดูแล้วมีความสุข แต่ว่าตอนอีหลาถือเรื่องแกแม่บัวก็แอบสงสารลูกนะคะ น้ำตาซึมนะคะ พี่น้องคะแต่ก็นั่นคือการแสดงนะคะ อย่าไปอินนะคะ อย่าไปอินได้เห็นเพิ่นเอามาลงโพสต์ว่าให้กันอันทำทามันเป็นคอนเทนต์เนาะค่ะเนาะมันคือคอนเทนต์นะคะ ที่ทุกคนออกมาพูด เราก็ดูกันสนุกสนุกนะคะ ว่าทำไมพี่บิวจิตต้องทำร้ายลูก ทำร้ายน้องอุ๋งอิง ขนาดพ่อโจก็ยังออกมาว่า ต้องเคลียร์กันว่าสั่นกับน้องบิวจิตเป็นอย่างที่ทำลายลูกสาว มันก็เป็นอะไรที่เราได้ดูได้สนุกสนาน มันเป็น สื่อที่ทำให้เราสนุกสนาน ใช้สื่อให้มีประโยชน์ ใช้สื่อให้มีความสุขนะคะ อะไรที่เป็นพลังงานลบ เราอย่าเอามาใช้บนสื่อโซเชียลนะคะ กะขอฝาก ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะสำหรับ พลังบวกนะคะ คิดดีทำดีสิ่งดีๆ ก็จะตามมานะจ๊ะนะจ๊ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า แล้วก็ฝากช่องชัยเดอะบัว JO2 Official ด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งติ้งติ้งเนี่ยกดติดตามให้แม่บัวในเด้อค่ะ